สวัสดีค่ะ พบกับรายการ The Invest Shop ฉบับสั้นๆนะคะ ที่จะมาย่อยภาพการลงทุนให้เข้าใจได้ง่ายนะคะ ในอาทิตย์นี้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีประเด็นหลักๆประมาณสักสามเรื่องหลักๆนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของการประชุมธนาคารกลางในช่วงที่ผ่านมานะคะ เริ่มจากฝั่งสหรัฐก่อนนะคะ ก็ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยทำการคงอัตราดอกเบี้ยนะคะ ไว้ก็ค่อนข้างเป็นไปตามสิ่งที่ตลาดคาดนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยคาดการณ์ว่าจะลดดอกเบี้ยไปอีกสองครั้งในปีนี้นะคะ ประกอบกับการทยอยปรับอัตราดอกเบี้ยในปีละครั้งในอีกสองปีข้างหน้าด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ตัวธนาคารกลางเองเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องมุมมองการลงทุนนะคะ ยังมีความระมัดระวังนะในเรื่องสิ่งที่ต้องติดตามนะคะ ในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวการเจรจาการค้า แล้วก็เรื่องของความไม่สงบในภูมิภาคตะวันออกกลางด้วยเช่นกัน นอกจากนี้เองเนี่ยมีการปรับเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อและอัตราการว่างงานเนี่ยมีการปรับตัวเลขทั้งสองตัวเลขนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็มีการปรับลดลงเรื่องของตัวการเติบโตของเศรษฐกิจด้วยเหมือนกันนะคะ ก็จะล้อไปตามกับภาพความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นนะคะ ในสิ่งที่ธนาคารกลางยังกังวลอยู่ ทีนี้ตัดมาเป็นภาพของฝั่งญี่ปุ่นแล้วนะคะ บี โอ เจ ก็ทำการคงดอกเบี้ยเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้ก็จะมีการพูดถึงเรื่องการถอนคืนสภาพคล่องออกจากระบบเศรษฐกิจนะคะ ในปีนี้จนถึงในภาพปี สองพันยี่สิบหก มีนาในปีหน้าเนี่ยจะยังเป็นตัวเลขเดิมที่ธนาคารกลาง บี โอ เจ เนี่ยได้สื่อสารไว้ทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยธนาคารกลาง บี โอ เจ เองเนี่ยจะมีการชะลอการถอนสภาพคล่องนะให้ช้ากว่าที่คาดไว้เหมือนกันนะคะ จากเรื่องของตัวความต้องการในเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นเนาะ ซึ่งช่วงนี้อาจจะมีความต้องการที่น้อยลง ทำให้เรื่องของอัตรายิวมีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างเร็วนะคะ ทำให้ตัว บี โอ เจ เองในช่วงนี้อาจจะไม่สามารถที่จะถอนสภาพคล่องออกจากระบบได้เร็วเทียบกับก่อนหน้านี้ที่คาดการไว้ ทีนี้ถัดมาในเรื่องของประเด็นที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของรายงานการถือครองสภาพคล่องของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยตลาดจะค่อนข้างกังวล แล้วก็เห็นในเรื่องของการเทขายพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างเร็วในฝั่งสหรัฐ ตัวเลขที่ออกมายังยืนยันว่าอัตราการถือครองของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังค่อนข้างสูงเทียบกับในอดีตที่ผ่านมายังถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ โดยประเทศที่ยังทำการซื้อเพิ่มอยู่เนี่ยจะยังจะเป็นประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศอังกฤษ ส่วนประเทศที่มีการเทขายเนี่ยจะเป็นประเทศจีนนะคะ ในภาพของลักษณะของนักลงทุนเนี่ยนักลงทุนที่เทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยจะเป็นภาคเอกชน ส่วนภาครัฐบาลในหลายๆประเทศเนี่ยยังเป็นลักษณะของการทยอยซื้ออยู่นะเพราะฉะนั้นในข่าวนี้ที่ออกมาจะค่อนข้างคลายกังวลเหมือนกันที่ก่อนหน้านี้เราเห็นเรื่องของพันธบัตรฝั่งสหรัฐที่ขึ้นมาค่อนข้างเร็วและค่อนข้างแรงเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นลักษณะของการที่เกิดขึ้นจากการเสียความเชื่อมั่นแล้วก็ดั้มขายของประเทศหลักๆ ที่ถัดมาเป็นประเด็นที่สามแล้วนะคะก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของความตึงเครียดในฝั่งภูมิภาคตะวันออกกลางนะคะก็คือฝั่งอิสราเอลแล้วก็ฝั่งของอิหร่าน ซึ่งการเริ่มต้นของความตึงเครียดครั้งนี้เนี่ยเกิดจากการที่อิสราเอลเนี่ยยิงขีปนาวุธเข้าไปในบริเวณนิวเคลียร์ของฝั่งอิหร่านนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยความตึงเครียดเนี่ยก็ยังดำเนินต่อนะคะ ก็ปัจจุบันเนี่ยถึงจุดที่ตัวอิหร่านเองเนี่ยเริ่มที่จะมีการยิงโจมตีเข้าไปในฝั่งอิสราเอลแล้วก็เริ่มสร้างความเสียหายในบริเวณสำคัญเช่นโรงพยาบาลหรือว่าภูมิภาคทางตอนใต้ของฝั่งของอิสราเอลแล้วนะคะ ทีนี้ตัวทรัมป์เองก็เริ่มที่จะออกมาพูดแล้วก็มาคอมเมนต์นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกว่า ฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก สอง อาทิตย์ในการพิจารณาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ตัดสินใจว่าตัวเขาเองเนี่ยจะเข้าร่วมในสงครามครั้งนี้หรือไม่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นสหรัฐยังเปิดรวมอยู่ว่าก็ยังอยากที่จะให้การเจรจาทางการทูตกับฝั่งอิสราเอลเนี่ยยังเป็นทางออกในปัญหาความตึงเครียดในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันสำหรับมุมมองการลงทุนและกองทุนที่ทาง Pi ซี ไอ โอ Office ชอบในช่วงนี้นะคะ เริ่มจากตราสารหนี้ก่อนนะคะ กองทุนที่เราแนะนำมาตลอดนะคะก็จะเป็นอย่าง ยู จี ไอ เอส นะคะ ซึ่ง ยู จี ไอ เอส เองเนี่ยจะ ลงทุนในกองทุนหลักอย่างตัว PIMCO จี ไอ เอส Income นะคะ ปัจจุบันพันธบัตรรัฐบาล สิบ ปีเนี่ยฝั่งสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก สี่จุดสามเก้า นะคะ ซึ่งเราก็ยังมองว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ยังสามารถสะสมกันได้อยู่สำหรับตัว ยู จี ไอ เอส นะคะ นอกจากนี้เองในกรณีที่พันธบัตรรัฐบาล สิบ ปีสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไประดับประมาณสัก สี่จุดสี่ ขึ้นไปถึง สี่จุดหก เนี่ย ซึ่งเรามองว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าเรามองถึงเรื่องตัวเงินเฟ้อที่ปรับลดลงได้ยากนะคะ ประกอบกับเรื่องของสภาวะในเรื่องของสงครามที่อาจจะมีทำให้เรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะถ้าตัวพันธบัตรเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาในระดับเนี่ยเราก็จะแนะนำเป็นตัวกอง เค ที Bond นะคะ ซึ่ง เค ที Bond เนี่ยจะฟีดในตัว PIMCO เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็น PIMCO Global Bond นะคะ ซึ่งสามารถลงทุนตราสารหนี้โลกได้เลยนะคะ แล้วก็อายุเฉลี่ยตราสารหนี้เนี่ยจะประมาณสัก เจ็ด ปีนะคะ ด้วยความที่อายุเฉลี่ยตราสารหนี้ที่ยาวกว่าเนี่ยก็จะทำให้ตัวกองเนี่ยสามารถได้รับส่วนต่างราคาในกรณีที่ระดับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยปรับตัวลงได้นะคะ ส่วนกองทุนในกลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นกองทุนหุ้นโลกเนาะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวระดับอย่าง เอส แอนด์ พี เองหรือว่าหลายๆตลาดเนี่ยได้มีการปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ จากการที่สภาพของเรื่องการเจรจาเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยปรับตัวดีขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะเห็นในเรื่องของความไม่แน่นอนที่เพิ่มมากขึ้นเนอะในช่วงของเรื่องของตัวความตึงเครียดในตะวันออกกลางนะคะ เพราะฉะนั้นกองทุนที่เราชอบในช่วงนี้อาจจะเป็นกองทุนที่เรียกได้ว่าได้รับผลประโยชน์จากเรื่องของความผันผวนในตลาดนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของตัว Premium Income Series นะคะ ซึ่งจะสามารถได้รับประโยชน์จากความผันผวนที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องของอ่าการเจรจาเรื่องของสงครามการค้า แล้วก็ในเรื่องของตัวภาวะการตึงเครียดในเรื่องของตะวันออกกลางด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งกองทุนในกลุ่มนี้จะมีทั้งหมด สาม อันหลักๆนะคะ อันแรกก็จะเป็นตัว เอ็ม ยู เอส Pin นะคะ ซึ่งสามารถลงทุนในหุ้นฝั่งสหรัฐคุณภาพดีนะคะ กองทุนที่สองเนี่ยจะเป็นกองทุนอย่างตัว เค จี Pin นะคะ ซึ่งสามารถลงทุนในหุ้นโลกคุณภาพดีได้เช่นกันนะคะ แล้วกองทุนที่สามเนี่ยจะเป็นตัว อี เอส เอ็น ดี คิว Pin นะคะ ซึ่งตัวนี้จะลงทุนในหุ้นฝั่ง NASDAQ ทีนี้ถัดมาในกลุ่มที่สามเนี่ยกองทุนที่เราหยิบมาในวันนี้นะคะก็จะเป็นกองทุนในหมวดของตัวน้ำมันหรือว่า Energy นะคะหรือว่าฝั่งของ Commodity นี่เองนะคะเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของภาวะการตึงเครียดในเรื่องของสงครามฝั่งของภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยนะคะก็ยังค่อนข้างดำเนินต่อไปเนาะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือจุดที่เกิดขึ้นในสถานที่เนี่ยจะเป็นค่อนข้างใกล้กับแหลมอันนึงที่เขาเรียกว่าแหลมฮอร์มุสนะคะซึ่งช่องแคบอันเนี้ยก็จะเป็นช่องทางในการผ่านเรื่องของแก๊สธรรมชาติแล้วก็น้ำมันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองเห็นก็คือถ้าสมมติว่าในเรื่องของภาวะการตึงเครียดเรื่องสงครามเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นหรือมากขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่น้ำมันเนี่ยจะมีความตึงเครียดแล้วก็ปรับตัวขึ้นตามด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นกองทุนที่เราชอบนะคะก็จะเป็นตัว เค ที Energy นะคะซึ่งก็อาจจะเหมาะกับนักลงทุนที่สามารถที่จะเทรดแล้วก็มองหาในเรื่องของธีมในระยะสั้นที่มองว่าจะเทรดแล้วก็เข้าออกได้เร็วเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มน้ำมันในช่วงนี้ก็จะเป็น เค ที Energy ค่ะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นภาพตลาดนะคะที่ได้เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะก็ยังไงพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ